สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-Eng สะใภ้ in Japan วันนี้เราก็มากับ ฮิเดซั
สวัสดีครับ
น ลงไปแล้วนะคะ โบกี้ ตอนนี้เราก็กินข้าวกลางวันกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อีก8หลุมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลุมที่1นะคะ หลุมที่1ช่วงบ่ายนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าหลุมที่1นี้จะยากแค่ไหนนะคะ ทุกคนกลางวันนะคะ มันร้อนนะคะ อันนี้คือถุงน้ำแข็งนะคะ ถุงน้ำแข็งแล้วตรงในคอนกก็จะมี อันนี้อีกนะคะ อันนี้ก็ ทำให้คอเย็นนะคะ ร้อนแค่ไหน คิดเอาเองนะคะ แต่ก็ยังอยากจะพากันเล่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หลุมที่1นะคะ อันนี้หลุมที่1มีทั้งหมด5พานะคะ หลุมที่1นี้ก็จะนี่นะคะ มีที่พัก มีห้องน้ำ ตอนนี้นะคะฮิเดซันก็เริ่มแล้วนะคะ ลักษณะของหลุมที่1นะคะ ด้านซ้ายมือจะมีมุมหักนิดนึงนะคะ ก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของหลุมที่1นะคะ ก็จะเป็น ลูกระนาดตรงข้างบนนะคะ ตอนนี้นกก็อยู่ข้างล่างแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เนินหักศอกนะคะ ก็จะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นโค้งไปตรงนู้น <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หลุมที่2นะคะ หลุมที่2ก็จะมี พาทั้งหมด4นะคะ ความไกลก็จะอยู่ที่401นะคะ ลักษณะของหลุมนะคะ ก็จะยากเหมือนหลุมที่1นะคะ หลุมที่1นะคะ นกทำไปทั้งหมด พา10ทั้งหมด10นะคะ พาไม่ใช่นะคะ ทั้งหมด10ลูกนะคะ นกตี นี่ก็คือลักษณะของหลุมที่2นะคะ ก็จะมีความยากนะคะ ก็จะมีโค้งหักศอกตรงฝั่ง ขวามือนะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็เริ่มหลุมที่2แล้วนะคะ โดโนคุไร ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หลุมที่3แล้วนะคะทุกคน หลุมที่3นี้ พา4เหมือนกันนะคะ ความไกลก็จะอยู่ที่370นะคะ ลักษณะของสนาม ก็ เป็นแนวตรงนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็จะเริ่มหลุมที่3แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันหลุมที่4แล้วนะคะ หลุมที่4ก็พา3นะคะ ความไกลก็อยู่ที่181เป็นต้นไปนะคะ หลุมนี้นะคะ ก็มีคนตี1ครั้งลงหลุมก็มีนะคะ ตรงนู้นก็จะมีคนเล่นอยู่นะคะ หลุมนี้ไม่ยากค่ะ หลุมนี้ใกล้ๆนะคะ แต่ก็ ทำให้เรา OB ได้นะคะ ถ้าเราประมาทเนาะ ตอนนี้ฮิเดซันก็เริ่มหลุมที่4แล้วนะคะ มาดูว่าฮิเดซันจะตีครั้งเดียวลงหรือเปล่า บอลไปนู่นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหลุมที่5กันแล้วนะคะ หลุมที่5ก็พา5นะคะ ความไกลก็ไกลมากนะคะ ไกลถึง502นะคะ ไกลมากนะคะ หลุมนี้มีความเสี่ยงที่จะตกบ่อน้ำข้างหน้าโน้นนะคะ ไกลแต่ก็ไม่ยากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับนะคะ ระดับที่1สูงสุดนะคะ ระดับที่2ระดับที่3เลื่อนไปข้างล่างโน้นนะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็กำลังจะเริ่มหลุมที่5แล้วนะคะ ว้าว โอบี อิเค โอบี โอบีนะจ๊ะ เอาใหม่นะจ๊ะ หลุมที่5 โอบีนะจ๊ะ ไปแล้ว ว้าว perfecto
パーフェクトは入ります。
これもパーフェクトですよ。すげえ。ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักนะคะ กินน้ำชา
はい。大概いますよ。
ไทยがいますよ。 <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันหลุมที่6แล้วนะคะ หลุมที่6พา4นะคะ ความไกลก็จะอยู่ที่433นะคะ นี่ดูสเต็ปเขาซะก่อน หลุมที่6นะคะ ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการนะคะ ก็จะให้เรานั่งพักผ่อนกินน้ำชานะคะ หลุมที่6นี้นะคะ ก็จะไม่ยากนะคะ แต่ก็ไกลนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็เริ่มสตาร์ทหลุมที่ 6 แล้วนะคะ すげえตอนนี้เราก็อยู่ที่หลุมที่ 7 แล้วนะคะ หลุมที่ 7 ก็พาร์ 4นะคะ ความไกลก็จะอยู่ที่ 445 นะคะ ยะโดนะคะ ภาษาไทยว่าอะไรนะ เมตรเหรอ นี่ก็จะเป็นลักษณะของสนามนะคะ สนามก็จะมีความกว้างมากนะคะ สนามนี้ หลุมนี้ก็จะมีความกว้างมากนะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็จะเริ่มหลุมที่ 7 แล้วนะคะどこ行った？ OB 行った。ฮิเดซันเขาตีไกลนะคะ เขาก็จะตีออก OB ตลอดนะคะ วันนี้ก็นันโกเคียววานันโก
5個
โกโก5ลูกไปแล้วนะคะ
3、6個。
โลโก6ลูกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เอาใหม่นะคะโดโกโอนาจิ
同じとこ出てきた。
ตามกันไปเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหลุมที่ 8 กันแล้วนะคะทุกคน หลุมที่ 8 ก็พา3นะคะ ความไกลก็จะอยู่ที่ 155 นะคะ ใกล้นิดเดียวนะคะ พา3นี่นะคะ ลักษณะของหลุมที่ 8 ก็จะมีความใกล้นะคะ ซ้ายมือก็จะมีหุบเขานะคะ ลงไปนะคะ ขวามือก็จะเป็นภูเขานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นบ่อทรายนะคะ นั่นก็คือบังกานั่นเองนะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็จะเริ่มตีหลุมที่ 8 แล้วนะคะ ไปแล้ว ยกาตา นี่ก็จะเป็นหลุมที่ 8 ของฮิเดซันนะคะ โฮชิ เย้
パー。
พาสโกย ตอนนี้เราก็จะไปหลุมสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือหลุมที่ 9 นั่นเองนะคะ ซูชิเย็นมากนะคะ พอแล้วนี่ ถ่ายรูปหากันนะคะ คักแล้ว <laughs> สุดยอดนะคะ สนามกอล์ฟที่นี่ก็จะเป็นภูเขาทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหลุมสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือหลุมที่ 9 นั่นเองนะคะ หลุมที่ 9 ก็จะพาสีนะคะ ความไกลก็จะอยู่ที่ 392 นะคะ ยาโตะนะคะ ก็จะไกลนะคะ ลักษณะของสนามก็จะมีความยาวนะคะ สนามกว้าง ข้างหน้าก็จะยังมีคนเล่นอยู่นะคะ ลักษณะของสนามกอล์ฟที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นภูเขาทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ หลุมที่ 9 นั่นเองนะคะ นี่นะคะ โดยรอบนะคะ ก็จะเป็นหิม ไม่ใช่ ก็จะเป็นภูเขาทั้งหมดนะคะ คุณเขาก็ซ้อมอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหลุมที่ 9 กันแล้วนะคะ หลุมสุดท้าย ตอนนี้ฮิเดซันก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ พัง บินไปแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมสุดท้ายของคุณเขาแล้วนะคะ สู้ๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าโฮชิโฮชิ อ่าไนโช パーすごいパー นะคะดูสกอร์ของนงนะคะ ของนงจะอยู่ข้างล่างมาเตะของนงจะอยู่ข้างล่างนะคะจันพิรมอันนี้คือสกอร์ตอนเช้านะคะ ดีมากนะคะ ได้52นะคะโกโก้ อันนี้จะเป็นของรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายจะได้61นะคะ รอบบ่ายหมดแรงไปแล้วนะคะ สกอร์รวมก็อยู่ที่113นะคะ แป๊วแป๊ว ของฮิเดซันคิวจูโยกาตะ90นะคะ
よくないね。
ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ตีกอล์ฟกันเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ยังไงวันนี้เราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย